สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเกม Nikke มาฝากกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตกันมานานแล้วเนาะวันนี้ก็มีข่าวใหญ่เลยแล้วก็เป็นข่าวดีมากด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ global ของ Nikke เนี่ยเขากำลังจะเปิด close beta อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัครในวันที่ สิบห้า นะครับ ก็คือประมาณวันวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับผม ก็รายละเอียดการสมัครในครั้งนี้นะครับ ข่าวดีเลยเนี่ยก็คือประเทศไทยเราได้รับด้วยนะครับผมประเทศไทยเราได้รับเลือกด้วยนะ ถ้าเกิดเราเลื่อนมาดูที่ตรงไหนนะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ผมผมหาแป๊บอ่านี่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 เออเลื่อนลงมาเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราซูมเข้ามานะ ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าประเทศที่ได้รับการเลือกในการ close beta ครั้งนี้เนี่ยก็คือมีฝั่ง ยู เอส อ่าฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ประเทศไทยนะครับเนี่ยประเทศไทยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะ ว่าประเทศไทยเราได้รับเลือกกับเขาด้วยนะครับ แล้วก็มีฝั่งยุโรปก็คือฝั่ง ยู เค นะครับผมอ่านี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้เล่นชาวไทยทุกคนนะครับผม แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ closed beta ในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้เข้าไปเล่นทุกคนนะ เขาเปิดแบบสุ่มนะครับ ตรงนี้เขามีบอกอยู่ว่าเออถ้าเกิดมีผู้รับสมัครเยอะเนี่ยเขาก็จะมีการสุ่มเลือกคนเข้าไปนะครับ ตอน closed beta หนึ่งกับสองก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เข้านะ หวังว่ารอบนี้ผมจะได้นะครับผมอ่ะก็สำหรับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการลงทะเบียนไว้ด้านล่าง ก็เราก็ต้องเข้ามาตอบคำถามนะครับ ลงเข้ามาตอบคำถามว่าเออเขามีคำถามอะไรให้เราตอบบ้างก็ คุณเคยเล่นเกม ไหนมาบ้างนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา โอ้โหเนี่ยเขามี Destiny Child Azur Lane Girls Frontline เนี่ยผมเพิ่งกลับมาเล่น Azur Lane พอดีเลยนะ เออ ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็มีเกมอะไรอีกมี Blue Archive Genshin Fate Go Fire Emblem Epic Seven Arknights อู้ Arknights ผมก็เล่นนะ เพิ่งกลับมาเล่นนะครับอู้ได้พอดีเลย <laughs> แต่ติ๊กติ๊กไปเถอะคุณจะเคยเล่นไม่เคยเล่นก็ช่างมันนะครับ เอออันนี้ก็มีเกม RPG ก็มีอะไร เอ เอฟ เค Arena เจ็ด บาปนะครับ Raid Shadow Legend Dragon Ball Dokkan เออเมจีไอโจดีสไตล์นะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมพวกนี้ก็ติ๊กไปเนาะ ถ้าเกมแนว shooting ก็ พับ จี Call of Duty อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คุณเล่นมาอะไรมาบ้างก็ติ๊กติ๊กไปละกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ให้เลือกอ่า โอ เอส หรือว่าเลือกมือถือที่คุณใช้นะครับ ก็ถ้าใครใช้ iOS ก็เลือก iOS นะครับ ถ้าใครใช้ Android ก็เลือก Android นะครับ แล้วก็อันนี้มีให้เลือกด้วยนะว่าใช้เครื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็โมโมไปแล้วกันเนาะ ก็เป็น vivo นะครับ vivo Y เจ็ดศูนย์ เอส มั้ง เออ ผมจำชื่อรุ่นของผมไม่ได้แล้ว น่าจะใช่นะ เออ แล้วก็อันนี้ให้กรอกอีเมลนะครับ ก็กรอกอีเมลที่คุณต้องการใช้ไปเลยละกัน อ่ะ เดี๋ยวผมก็กรอกไปนะครับ อ่ะ แล้วอันนี้ก็มีให้ติ๊กด้วยว่าจะยอมรับ เอ่อเขาเรียกอะไร ยอมรับข้อตกลงของเขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็ให้ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ ก็มี ยอมรับเงื่อนไขการแชร์ข้อมูลอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นส่วนของประเทศไทยนะ เออผมตื่นเต้นมากเลยอะที่ทำไมเขาถึงมีประเทศไทยก็ไม่รู้นะ เออ อ่ะติ๊กไปนะครับ อ่า เท่านี้เราก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียน closed beta นะครับผม ก็รายละเอียด closed beta ครั้งนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีการปรับค่อนข้างเยอะเลย เนื่องจากว่าถ้าเราเข้าไปดูใน Twitter ของเขานะครับอ่าใน Twitter ของเขาล่าสุดเนี่ยก็ตัว Developer Note นะครับเขาได้มีพูดถึงรายละเอียดการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่เข้ามานะครับ ก็มีเกี่ยวกับการปรับระบบการต่อสู้ใหม่ที่ทำให้ลื่นไหลขึ้นสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องระบบการใช้ skill เล่น co-op กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันดูแบบลื่นไหลกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีพวกระบบ Quality of Life อันใหม่นะครับ หรือว่าระบบอำนวยความสะดวกอันใหม่นั่นเอง ก็ต้องดูกันว่าเขาปรับอะไรกันบ้างนะครับ ผมไม่ได้เล่น closed beta ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้ความรู้สึกต่างกันขนาดไหน ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่า closed beta รอบนี้เนี่ยผมจะได้ลองหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการปรับเรื่อง performance เกม แล้วก็มีการปรับจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องกราฟิกตัวละครนะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนจะโดนเซ็นเซอร์บ้างหรือเปล่า หรือจะโดนปรับชุดบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเกม Nikke นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียน closed beta ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอให้โชคดีสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ลงทะเบียนกันนะครับ ถ้าใครได้เข้าไปทดสอบเนี่ยอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าผมจะได้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับผมอ่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ